สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านครับผม มื้อนี้ก็เป็นวันอังคารที่ สิบสี่ เดือน สี่ ปี หกสาม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็สิได้มารีวิว อุปกรณ์ดักนกกวักอีลุ่มไก่ป่า ให้ได้ชมกันครับผม นี่ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆ พร้อมด้วย สินค้าที่กำลังสิจัดส่งครับผม ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ถือโอกาส มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ชม รายละเอียดสินค้ากันครับผม นี่ฮะเดี๋ยวมาเริ่มชม นี่ฮะ นี่ก็เป็น สินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเขามาครับผม ในวันที่ สิบสอง สิบสาม มื้อนี้ก็เป็นวันที่ สิบสี่ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็ สิได้จัดส่งในรอบก่อนสามโมงเช้าครับผม ตอนนี้ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็จัดส่ง แบบ ซี โอ ดี นะครับผม ตอนนี้จัดส่งไปรษณีย์เพราะว่าช่วงนี้ช่วง เป็นแฟกหรือว่าเคอรี่ตอนนี้ก็ สานิดนึงครับผม เพราะว่าเพิ่นก็ เป็นช่วงโรคโควิดก็จะมีการตรวจเช็คหลายอย่างครับผม จากที่เคอรี่เคยส่ง หรือว่าแฟกเคยส่งสองสามมื้อตอนนี้ก็ ตกไปสี่ห้ามื้อแล้วครับผมก็คือบางทีก็ล่าช้าสาไปนิดนึง ลูกค้าบางท่านก็รอนานก็เสียอารมณ์ครับผมบอกง่ายๆก็คือเสียอารมณ์ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ก็เลยได้ มารีวิวให้ได้ทราบครับผมเพราะว่าเนี่ย ตอนนี้ผม เปลี่ยนมา จัดส่งแบบ ซี โอ ดี แบบไปรษณีย์ได้ครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าไวครับผม เนี่ย มารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกันครับผม ทุกอย่างปกติก็ บริการแล้วแต่ลูกค้าอยากให้ส่ง บริษัทใดก็สั่งได้ครับผม ตอนนี้ ทางค่ายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ขอบริการพี่บริการน้อง แบบ จัดส่งแบบ ซี โอ ดี แบบไปรษณีย์เลยครับผม เพราะว่าผมได้ทดลองแล้วไวกว่าครับผม เพราะก่อนหน้านี้ส่งให้ลูกค้าหลายท่านก็ ตกไป สามสี่ มื้อก็ของก็ยังบ่ถึงห้ามื้อก็ยังบ่ถึง เพราะว่า มีติดขัดกันนิดๆหน่อยๆกับผม อ่ะเดี๋ยวมาเข้าเรื่อง คืนกันต่อครับผม เนี่ยนี่ก็เป็นคืนผีเสื้อที่ ลูกค้าได้สั่งเขามากอะ หลายชุดครับผม ตอนนี้ก็ สิได้จัดส่ง ในวันที่ สิบห้าครับผม นี่ฮะ ก็เพิ่งมัดเซ็ตเมื่อคืนครับผมก็ถือโอกาสมารีวิวให้พี่ให้น้องได้ทราบกัน ก็ได้สั่งกันเข้ามาผู้ละชุดสองชุดครับผมก็สำหรับท่านที่สั่งเข้ามาก็ รายละเอียดก็ตามภาพเลยครับผมนี่ฮะ รายละเอียดอยู่ข้างหน้าท่านนี้เลย ก็คือสินค้า ได้สำเร็จแล้วครับผมเฮ็ดแล้วล่ะ นี่ฮะ บ่ว่าสิเป็นชุดละสามสิบห้า สามสิบเอ็ดสั่งได้ครับผมหรือว่าคืนผีเสื้อ ชุดละสิบห้าลักสามสิบบวง ยี่สิบลักสี่สิบบวง นี่ฮะ สั่งเข้ามา ได้ครับผมมาคุยมาต่อรองราคากันได้ครับนี่ฮะเป็นราคา ที่ทางขายเซียนขืนเมืองสุรินทร์ได้ นำมาบริการพีบริการน้องก็เป็นราคากันเองครับผมราคาบานๆสินค้า ที่ทางขายเปิดขายก็คือตามวันที่ครับผม เน้นหลักๆก็คือเปิดขายสินค้ากันตามวันที่ นี่ฮะ ตัวนี้ก็เป็น คืนแขวนแบบหมุนได้สี่สิบเอ็ดบวงครับผม เนี่ยรายละเอียดสินค้าข้างหน้าท่านนี่ก็ นี่คือคืนแขวนสี่สิบเอ็ดบวงพร้อมด้วยกระดิ่ง ลังเก็บรวมส่งสี่ร้อยบาทครับผมเนี่ยเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี นี่ก็เป็นคืนแขวนแบบหมุนได้ครับผม นี่ฮะ สำหรับท่านที่สนใจสั่งซื้อแยกชิ้น หรือว่าสั่งซื้อเข้าชุดได้ครับผมนี่ฮะ หุ่นยางนกกวักนกอีลุ่มก็มีอยู่ตรงข้างหน้าท่านเลยครับผมเป็นสินค้าที่พร้อมจัดส่ง นี่ฮะ ท่านที่สั่งเข้ามา หลายอย่างก็คุยต่อรองราคากันได้ครับผม ตัวนี้ เป็นราคาที่ทางขายเซียนคืนเมืองสุรินทร์ ยังบ่ได้เปิดราคา แบบใต้ตัวครับผมก็มาจัดโปรให้พี่ให้น้องแล้วครับผมนี่ฮะ สั่งกันหลายชิ้นหลายชุดก็คือมาต่อรองราคากันได้เลยครับผม เป็นสินค้า ตัวนี้ก็เป็นสินค้าที่ลูกค้าได้สั่งเขามาครับผมสำหรับท่านที่สั่งเขามาก็ นี่ฮะเบิ่งรายละเอียดสินค้าได้เลยครับผม หรือท่านที่สนใจก็ทักไลน์เขาขอความ Messenger มากับผมมาเบิ่ง รายละเอียดสินค้าโทรมาคุยโทรมาถาม เพื่อความชัดเจนในการจัดส่ง ค่าจัดส่งจักบาทรายละเอียดสินค้าเป็นจังไดก็ ตัวนี้ทางขายเส้นคืนอยากให้ เขามาคุยมาเห็นกับผมเป็นสินค้าก่อนจัดส่ง นี่ฮะเพื่อความชัดเจนทางขายเส้นคืนก็ เป็นบริการจัดเก็บปลายทางกับผมอยู่ที่ความสะดวกของลูกค้า ก็เลือกเขามาได้ครับผม นี่ฮะตอนนี้ก็รอจ่ายอยู่หน้าบ้านเลยครับผม เป็นบริการ จัดเก็บปลายทางแบบ ซี โอ ดี จัดส่งแบบไปรษณีย์ไทยครับผมตอนนี้ก็ ไวครับผม สำหรับท่านที่สนใจหรือว่าอุปกรณ์อื่นๆอุปกรณ์ทำคลื่นก็มีหลายอย่างครับผมสนใจแบบใดทักเข้ามาได้ครับ เนี่ยว่าจะเป็นห่วงนกห่วงไก่ นี่ฮะ เดี๋ยวพามาเบิ่งรายละเอียดนะฮะ นี่ห่วงนกนี่ก็คือหนึ่งร้อยตัวนี่แปดสิบบาทเด้อครับผมนี่ฮะมีอยู่หลายพันตัวอยู่ครับ นี่ฮะ หนึ่งร้อยตัวแปดสิบบาท ส่วนห่วงไก่ ก็ตัวละหนึ่งบาทครับผม ตัวละหนึ่งบาท นี่ฮะเสือกสายเมน สำหรับท่านที่สนใจก็ ทักเข้ามาได้ครับผม ว่าสิเป็น พยาเขตขืนพังพรใส่เองอะสายนามีครับผมต่อใส่ห่วงไว้เรียบร้อย หาลักอยู่แถวบ้านไกลๆบ้านน้ำลานสอมลานคาก็ มัดใส่ได้ครับผมประหยัดต้นทุนไป พอสมควรครับนี่ฮะบ่ว่าสิเป็นเอ็นทำคืนแขวนคืนลัก คืนดักพังพร หรือว่าสิเป็นสายนาติดต่อสำเร็จก็ มีครบทุกอย่างครับผม สำหรับลูกค้า ที่สนใจหรือว่าบ่มีเวลาเฮ็ดนี่ฮะอยากเฮ็ดอยากลอง ก็ทักเข้ามา คุยสอบถามรายละเอียดได้ครับผมก็เป็นรายละเอียด ใหม่ๆในวันที่สิบสี่เดือนสี่ปีหกสามทางค่ายเสียงคืนเมืองสุรินทร์ก็ขอฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนครับสวัสดีครับ